สวัสดีครับทุกท่านนะครับทีนี้อันนี้บ่อลูกปลาไหลนะครับบ่อคู่นะครับ อันนี้บ่อที่ดักลันมานะครับใส่อันนี้ก็หมดแล้วนะครับบ่อนี้ ครับหมดเกลี้ยงนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ อันนี้ก็หมดนะครับ เพราะปลาไหลที่ผมดักมารวมทั้งหมดห้าสิบกว่าโลนะครับ ขายหมดเกลี้ยงนะครับ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ อันนี้ครับเนี่ยครับผมว่าจะอัปเดตถ่ายให้ท่านดูนะครับบ่อลูกปลาไหลรุ่นแรกนะครับหนึ่งปีแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแก้เชือกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับดูดูจากน้ำก่อนเนี่ยประมาณสองอาทิตย์กว่านะครับ น้ำก็ยังใสอยู่นะครับเดี๋ยวได้ถ่ายน้ำออกก่อนนะครับ นะครับ นี่ครับน้ำยังดำเลยนะครับ นี่ครับรุ่นแรกนะครับที่ว่าตายทั้งคอกเลยนะครับตัวใหญ่ๆเนี่ยตายหมดนะครับเนี่ยหลังจากน้ำแห้งแล้วนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยแต่เดี๋ยวผมจะยกเชือกฟางนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เหลือยี่สิบกว่าตัวนะครับ ตัวเล็กมากนะครับเท่ากับเข็มเย็บผ้านะครับ ก็เลยผมเลยลองเลี้ยงดูนะครับ นี่ประมาณหนึ่งปีนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเนี่ยนะอวนตะข่ายนะครับทำที่หลบซ่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้หอยเชอรี่นะครับผมก็สลับกันไปนะครับ ให้อาหารเม็ดตอนเย็นนะครับให้นิดเดียวนะครับ ผมก็เลยสลับหอยเชอรี่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราเปิดน้ำล้างก่อนนะครับ นานเหมือนกันนะครับหนึ่งปีนะครับอันนี้รุ่นแรกนะครับถ้าเกิดว่า ตัวใหญ่ๆทำไม่ตายแต่คิดว่าใหญ่กว่านี้นะครับโตกว่านี้นะครับอันนี้มันรุ่นเล็กสุดนะครับเก่นๆนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ เลยเลยผมเลยได้ศึกษาลองเลี้ยงดูอันนี้ผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้มันรูระบาย ให้มันไหลเร็วหน่อยนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับดูจากปลาไหลก็นี่ครับหนึ่งปีนะครับ บางตัวก็มีรอยนะครับ นี่มีรอยนะครับรอยลำตัวนะครับเนื่องจากผมให้อาหารหอยเชอรี่นะครับ วางในบนตะกร้านะครับ นี่ครับวางในบนตะกร้าเดี๋ยวเราปลาไหลเข้าไปนะครับมันก็ติดลำตัวนะครับ หรืออาจจะติดแล้วก็หมุนนะครับเลยเลยมีรอยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะไม่ใช้แล้วนะครับ นะครับ ลูกปลาไหลเนี่ยผมนับดูทั้งหมดแล้วประมาณยี่สิบสองตัวนะครับเหมือนเดิมนะก็ครบครับครบทุกตัวนะครับ นี่ครับเลยเลยอัปเดตให้ท่านดูนะครับว่าเออมันหนึ่งปี ลูกเล็กสุดนะครับคิดว่าจะไม่รอดนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมอาจทำไม่ยาวนะครับสั้นๆนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมวางตักข่ายอวนก่อนนะครับแล้วก็วางเชือกฟางนะครับเอาเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ